ไปลงยัดไปลงยัด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นี่คือ ความเลยทีนี้ไก่มวยเป็ดไก่ปลอม
ก้อยหมูกับก้อยหมูพอดี หมูรุดล่วงยัดดักไว้ตอนนี้ถึงโรว่าได้มาแต่เดี๋ยวดักตั้งไว้เดี๋ยว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันเช้าเช้าอีก
หมูรุดเหรอจ๊ะไม่รุดเหรอ
อ่ะโอ้ จากกันไม่เลือกกับหมูรุดเดี๋ยว
อะไรจะเป็น
ครับอันนี้ก็ตัวเดียวระยำมังกิมแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้จะมาไล่สด เป็ด กินในร้อย วันนี้เราจะย่างหมูขี้ไก่ครับผม
ไม่ขี้ไก่
ย่างหมูขี้ไก่หนึ่งตัว
นี่ไปดูอยู่ไหนดิ
อันเราชวนอยู่เราเราทิ้งผุดพ้า
ครับ มักกะเวแล้วไม่ก่อนไม่ก่อนก็ อ่าล่วงยัดตำบ่อยก็เรียกว่าชุดมักกะเว
ลงไปตานู้น ตั้งนอนอยู่ไหมโคตรเป็ด
ครับหมูกะเวก็เรียกหมูกะเว มักกับกะเวเลยแต่เดี๋ยว
มันก็เว้ย
เล่ที่ตันตัวอย่าง
ใจเครื่องติดใจพริกไทยดำใจ พริกสดกับกาแฟ
อ๋อ
อ่า
ครับผม
โค้ง
จะมี
โค
มีกากเวดำ
ครับ
กากเวดำเนื้อเครื่องติดอ่าพริก
ครับกับหัวเทียมหัวหอมติ้ม
โอ
เจอกันกรุบเบาอ่ะ
้ ครับผมอืมครับ นกยิงโล่งใช่ไหม เราตัวเดียวระยำมังกิมแล้วครับท่านผู้ชมวันนี้จะมาไล่สด เป็ด กินในร้อยวันนี้เราจะย่าง
กินได้เลย
หมูขี้ไก่ครับผม
ไม่ขี้ไก่
ย่างหมูขี้ไก่หนึ่งตัว
มันเป็นคลองเลยนะ
โอ
มันบนซ้ายคลองยาวเลยนี่
้ โอ้ป้านจังแต่ยังริมกลองหน้าบ้านจังนะ
นี่ก็นี่ เออเรื่องดินเอ่อดินของเอ่อโรงยานั่นคือกับไปจนถึงริมคลองถึงนี่ก็
โอ้
เรื่องทัดเต็มเลยนี่พอกินน้ำกินอะไรมัน
โอ
อืมกินน้ำกินเล็
อยู่ไป
้กินน้ำสะดวก
กกัน คลองมาช่วย
นั่น
รถตัวไหนกู
ครับเนี่ยกับท่านผู้ชมเราจะเอาลูกหมูเนี่ยกับปลายางครับ
อ่ะจริงนะ
จริงครับ
อ๋อดีดี
เดี๋ยวลูกหมูนี่ปลาไปอันครับผมปลาไปย่างนี่หมูนี่เพิ่งเกิดสามวันครับผมเดี๋ยวแปดตัวครับเดี๋ยวย่างครับ แปดตัวเลยย่างตั้งแปดตัวเลย
ฮะ
นะครับแปดตัวนะเอาไม่เลยไม่เลยย่างไม่เลย
เอาหมดเลยเหรอ ไม่อะ
ครับกินไหมนี่เราว่ากินไหม กินไหมแต่ทุกแล้วกินไหม
กินเลย
ถึงตอนนี้นะนายดูไหมนี่นายตรงนั้นมาเลย
น้องสงสารนายเพิ่งเกิดมากระต่ายเลย
อ๋อถึงกินไหมแต่ทุก
กินกินกิน
อ่านะปะนะ
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ซุกใส่เรือตำยาง
ย่างแบบสูตรโบราณครับท่านผู้ชม อ่าสูตรโบราณสูตรตั้งแต่สมัยที่มันยังไม่มี YouTube กับ
อืม
สูตรนี้อะไรกับปีล่วงยัดสมัยก่อนนั้นแต่ย่างกินเล่นเดือนตัวต้องตัวย่างกินเล่นปกติ
อืมขนาดเลยนะ
เพราะว่า หมูตัวนี้มากครับ
หมูหมัก
ทีนี้หมูตัวนี้น้อง
ฮะ
หมูตัวนี้เนี่ย
แปด
หมูเป็ดเป็ดตัวเลยครับผมจัดเป็ดตัวเลย
โตก็ยังแต่ว่าโตไม่ยังไม่มาจากบ้าน
มันมาจากแดงเลย
อยู่ในเอาล็อก
แต่ก่อนมาจะเลี้ยงกันกี่ตัวแกรอยได้มั้ย
อืมได้
อืมโอ้ทำไมมันเป็นเป็นรอยเลย
เห็นเด็กว่าซื้อเจ็ดแปดสิบตัวอยู่
อืมมันเดี๋ยวบานอยู่ข้างบ้านเนี่ยนะ
ครับอยู่ในของนะไม่พอถึงไม่รับร้อย
รอย อ๋อ
พอเขาคิดอย่างไรสักร้อย
ครับครับอืม
มันไปกินน้ำยางมา
ครับโอ้กลัวมันกินน้ำยางอะนะ
ครับ สิบที่มามันเอาเลย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
อืม นี่นี่เดี๋ยวเราเป็น
นี่นี่นี่
เนี่ย
โอ้ยเรียก โอ้ มันพุ่ง มีไฟ
โอ้ลงมา
โอ้ โอ้ โอ้โหเต็มเลย เต็มนะ อืมเต็มมั้ย
เอาหนักดิคิดดิคิดดูดิ
โอ้ยนัก
นั่งนั่งนั่งลง
เล็กรถจนไหมลูก อ่านี่มันเนี่ย ล็อก ติดติดมันเนี่ย อ่าถึงอนุกีติดติดนึงเดี๋ยวก็ เอาเอาเสียงนู้มา เราเราตกไม่จำนั่นจำนั่นก็กลางก็ได้
ไม่เป็นไรนี่
แย่งมาแล้วแย่งไปทางเออ อ่าแย่งกันทางนั้น ถึงลายดีเดี๋ยวดึงไม่ถึงเลยดึงไม่ถึงเลยเดี๋ยวอืม หัวหอย
ป่าเราโดนเลย
แจ้งสวดบัวก็ไป ปาดไปนี่อ่า นี่ต้องการ
มานอนติดเตียงก็ได้กินมาเลย
อันนี้
ทางทางเตียงเลยมาหอม
คือเล้งว่าคือไปย่างให้ผู้ป่วยติดเตียงกินเลยนั่นนะอาม่าอะไรแต่ว่าแบบแต่ว่านั้นปุ๊บไปย่างตั้งแต่เลยนั่นนะ
คือเกี่ยวได้อย่างเดียวแต่
บริการแบบสุดยอดเลยนั่นนะ
จริงๆเลย
นู้นยัง
ไอ้ตรงไอ้ลงกว้างที่แต่มามาอยู่ด้วย
อันนี้เท่าไหร่กู
กับที่เสร็จแล้วเดี๋ยวก็มัก
บ่ยิงใช้ต้มน้ำไม่ร้อนเลย
ใจ สุราพื้นบ้านมักอะไรแต่เดี๋ยวโบราณนะนะ
เออโบราณโบราณ
คือรุดเราเลยไหมอย่ารุดก็เอง
เออเราไม่เอาชุดมันจังนะ
อ่าไม่เอารุดของจีนก็ไม่เอา
เราไม่เอา
วันนี้ไม่เอาจีน <laughs> กี่ปีนะ
อ่า เอาลาวเถื่อนมา
อ่ากรีดได้เร็วก็เดี๋ยวมักมักกับ
ลาวเถื่อนเอาเลยเอากาแฟมากาแฟตอนนี้มา
อ่า อ่า
ลาวเถื่อนมันนูท็อกหยิบมา
นะครับตามเลย ได้เลยนั่นเลย
ใส่เลยเย็นเลย
โอ้ประดันเลย โอ้ ปันปันปัน โอ้
น้ำเปล่าเหรอ
อ่าก็ก็อย่างไรนี่
น้ำขังเราวันเนอะ
แนะนำไก่ระวังเนี่ย
อ่า นำบังตะวันอ่าทุระปืนบ้านกับ <laughs> อืม
ครับ ในเด็กเป้
อืม
ใช่ไหมเป็นในเด็กเป้
โอ้นี่เดี๋ยวบทรุกตั้งกี่บาทเลยนะ
ครับ
ชี้ก็เลยแต่เดี๋ยวอ่าเหมือนนั่งจีนเลยครับเหมือนในนั่งจีนนะครับ
ถ้าว่าให้มันร้อยนะถ้าร้อยไม่ลี่ก็ต้องได้เออ เนี่ยร้อยจริงลี่หรือว่าเชียงจุนอะไร
ครับลง
เรือเราเลยก็ได้
ครับ
เราเลยก็ได้
ลงเลยที่กู
ครับครับขอบคุณครับ คารวะ หนึ่งกว่า อืม <coughs> ลงเป็นตังมาเลย ครับนี่ใช้ได้บ้างหรอ
อืม
ใช้ได้บ้างนี่หรอ
ใช่เครื่องติดใช่พริกไทยดำใหญ่พริกสดกับกาแฟ
อ๋อ
อ่า
ครับผม
โอ้
จะมี
โอ้
มีกากเวดำ
ครับ
กากเวดำเนื้อเครื่องติดอ่าพริก
ครับกับว่าเตรียมว่าหอมติม เจอกันกรุบเบาอ่ะ
อ๋อครับผมอืมฮ่า
ถึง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 อ่ะได้
ได้ได้อยู่ได้
เดี๋ยวนี้ครับเวลากับประมาณก็ สองกี่โมงก็กินได้
อ๋อประมาณสองชั่วโมงกินได้ครับ
ครับ
กับตัวกี่โมงกินนะ
คือเราจ่ายไว้ร้อนครับท่านผู้ชมอย่างประมาณสองชั่วโมงสูตรของละเอียดครับผม
ได้
ครับ
เขาเรียกหมูกาแฟ ใส่กี่แล้ว
ไอ้นี่ใส่ใส่ไงมั้ยเนี่ย
อันนี้ได้ไงเอาต้นต้นต้นเนี่ย
ครับ เออครับนั่นนี่เหมือนกันนั่นนั่น
อ๋ออ๋อก็อยากได้ยัยไปเนี่ย
นี่อะไรเงี้ยพี่
อืม
นู่นนู่นใส่ใส่เหล็กใส่
อ๋อได้เหล็กได้อ่อน
ครับ
อืม
นี่ตัวนี้มันใส่อ่อนไม่เป็นแล้ว
อ๋อ
หรือไม่ใส่แต่ว่าไม่เป็นไส้อ่อน
ครับ ครับ
พอหมูเรามาตั้งให้ลำมันปลำนาน
โอ
ลุ่ม้กาว
ลมข้าวเหรอมั้ย
กับผม
อืมอืมอืม
อ่าก็วิธีการไอ้ไอ้โล
คือได้อ่อนก็มีจะบอกตัวเมีย
ตัวผู้ตัวเล็กก็มีพี่
อ๋อไปไปไป
ถึงหมูไม่ต้องถ้าว่าถ้าอ่อนมากหมูต้องกินข้าวกินข้าวไม่อิ่ม
อ๋อ
ต้องไม่กินข้าวอิ่มต้องไม่กินข้าว
ครับครับอ๋อมันจะได้อ่อนจะมาก
ครับผมถ้าหมูกินข้าวเลย ไม่มีไส้อ่อน
อืมซึ่งซึ่งแต่ว่าได้ตันเนี่ย ได้ตันนี่จะบอกตัวเมียอ่าหมูเมียตัวตัวตัวนี้บัวเมียกับเดี๋ยว
หมูเมียครับผม แต่ เมียเมียงัวได้แต่ยังนิดใส่นิด
มีไม่มากอย่างอืม
ครับผม เพราะว่าตัวมันยังยังเย็นอยู่เลย
ครับ อ่าได้ตันก็คือหมดลูกนะนะหมดลูกหมู
ครับ
อืม
ช่วงกรดหมูเนี่ย
อ่าจองรถจองรถ
เนี่ยถ้าว่ามันติดเราคิดว่าก็หยิบปะเนี่ย
อืม
หยิบปะเนี่ยอ่า
โอ้แต่ว่าอย่าอย่าไปยี่มัน
ครับอย่าไปยิบมัน
อื
แล้วก็หมักมันจะออกไหมนั่น
อ๋ออันนี้เคล็ดลับกับท่านผู้ชม
ไปไปยืนให้เขาทำวิดีโอไปมึงกินเกลือไหม กิน เกลือมันเกลือ
อ๋อย่ำเกลือทำความสะอาด
กินได้เลย
นี่แหละ
ขอสวัสดี เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆกับผมกับเหมือนเดิมกับวันนี้พบกันลาวกับกินให้ร้อยณช่วงเวลาตอนเย็นหลังจากเลิกงานกินให้ร้อยกินให้แลต้องต่อความร้อย ให้กับเพื่อนเพื่อนนะครับนะ อ่าพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายนะครับกินของร้อยพร้อมๆกันลาวครับกับบรรยากาศยามเย็น
มามา
ก็ลง YouTube เลยนะ
อืมเออหมักหมักเลย อืม
อืมมันมือพี่ล้วง
อ๋อปิดตาอ่า แดงเหลืองเลยนะครับนะตอนนี้
ไอ้ยาเรื่องดีเรื่องดี
ตอนนี้เหลืองเลยนะครับ
เรื่องดีเรื่องดี เรื่องดีเรื่องดี
จิ้มได้ก่อน อืมอะไร คือน้ำจิ้มใช้ปักชีนี่กินได้ไหม
ร้อย
อ่า ตอนนั้นร้อยไปเลย เล็ม เล็มมาก
อืม ครับผม
เล่ เล่เนื้ออ่า
หน่าห้องเก่าเว้ย
ไม่ยอ
อืม
เออก็
เล็ม
กบก้นไว้ก้นเบดับลู
น้องพวก
อืมเอาโก๊กเอาโก๊กเอาโก๊ก มือตึกไว้มือตึกไว้ไอ้เรา
ก่อนเนาะ
อ่ามือตึกไว้
แล้วไม่หลบไม่หลบแน่นเนาะ
อ่าโอเคเห็นไหม ไป
ไปไหม
เนื้อ เกลือ จะกินที่มาก
ก็เม็ดก็เม็ด
ครับ
อืม
อืม นะ เป็นหมูปลอดสารพิษนะครับไม่ได้เป็นหมูที่ว่า ใจว่าอาหาร
แดงเลยนะ
นะ อร่อยมากๆ
อืม
อืม
ก้องน้องกันก้องน้องกัน
เฮ้ย
กลองชั้นกันเลยครับวันนี้
อ่าเอาอ่า
ไปไหม
ร้อย
โอ้โห
มาเลย
ร้อยนะ
น่า อืม ลึกไปเลยเหรอ
อ่า
ไปลง
นี่กวางเรียงอันนี้กันมั้งครับ
ไปดิ ไปดิดูนะ เออเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมันมัน
กินไปเลย
จำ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 
อ่า
เอาแต่จำจำครับ
เอา ตรงไหนดีอะ
จับจัดเต็มมาเลยไปน้อง
เอาตรงถูตอนบุ้งวะผม อ่าเอาตอนบุ้งวะอ่า
อืม
หอมหนวดไฟบ่อย
อืม
เอาเลย
มาคุณนะ
โอ้
อืม
เอาเยี่ยมแล้ว
เอามา
ไม่
ร้อยไปวางเลยนะ
เดี๋ยวที่นั้นนะตอนนี้ ที่นั้นอย่าเรื่อง อย่ามึง
อ่าเห็นไหม
กินได้เลย
กินได้เลย
ครับ อืม
เนื้อติดมันนี่มันนี่
อืม
วันนี้ครับ
พี่ตรงนี้
ขอบพระคุณพี่โลกยัดแล้วก็พี่พี่ดาว
ไปลอยไปลอย
อ่าพี่ลอย
ครับ
ครับผมแม่บ้าน
ที่ที่ให้เกียรติมันรายการได้ย้ำมายิม อ่าได้มา ชิม
ครับ
ได้มาชม
ครับ
ของเด็ดของร้อย ของคนอ่าวิธีปากใต้ครับผมอ่าแล้ววิธีทิ้งของประเทศไทย
ครับผม ครับ
อ่าครับก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามชมตัวโลกนะ
ครับผม
ไม่ว่าตัวทุกอำเภอทั่วทุกตำบลทั่วทุกย่อมยาทั่วทุกจังหวัด
ครับผมครับครับครับ
ตัวโลกโอ้โห
ร้อยนะ
โอ้โห
ร้อยนะ
โอ้โห
ร้อยนะ
ปัน